กลับมาช่วงนี้นะครับอย่างที่ได้ขายของกันไปเดี๋ยวจะไปพูดคุย
ค่ะ
สัมภาษณ์พิเศษโอ้โหมือไม้สั่น <laughs> สัมภาษณ์พิเศษท่านนายกรัฐมนตรีแบบสดๆในรายการนะครับมีหลายประเด็นเลยครั้งที่แล้วถ้าจำกันได้หลังจากที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศได้มีการมาอัปเดตสถานการณ์นะครับล่าสุดว่าท่านเนี่ยไปต่างประเทศนั้นไปทำอะไรกันมาบ้าง
ค่ะ ตอนนั้นไปอเมริกาใช่ไหมอ่าใช่
ไปอเมริกาใช่ไหมประชุมใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ยหลายประเด็นสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นการเมืองร้อนๆเหมือนกันนะครับอย่างที่คุณแอลได้บอกไปเมื่อกี้ความเป็นเอกภาพของพรรคร่วมรัฐบาลในปีหน้าจะเป็นอย่างไรเพราะว่านักวิชาการหลายคนออกมาทำนายแล้วนะบอกว่าการเมืองปีหน้าเนี่ยร้อนระอุแน่นอน
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
มีหลายคดีความสำคัญที่รอตัดสินกันอยู่รวมไปถึงความเป็นเอกภาพรัฐบาลเนี่ยนะครับอย่างที่ได้บอกไป ประชาธิปัตย์
อ่า
จะร่วมรัฐบาลหรือเปล่ารวมไปถึงภาพรวมการทำงานปีหน้าของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างไรตอนนี้สายพร้อมแล้วนะครับสวัสดีท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นกราบขอบพระคุณท่านนายกนะ
ใช่ครับ
ที่ให้โอกาสกับเนชั่นทันข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์ของเราอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้มีหลากหลายประเด็นที่อยากจะถามท่านนายกคุณก๊อฟพคนันว่าเลย
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยครับท่านนายกรัฐมนตรีครับประเมินเนี่ยตอนนี้จะปีใหม่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ประเมินการทำงานรัฐบาลในปี66 3 เดือนกว่าๆนี้ยังไงบ้างครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ประเมินในฐานะให้คะแนนคงไม่ให้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็นหน้าที่คนอื่นที่ต้องให้นะครับแต่ว่า ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยเราก็ทำงานอย่างเต็มที่
ครับ
นะครับเรามีทั้งการให้ความสำคัญกับระยะสั้นระยะกลางระยะยาว นะครับเรื่องของภาระการ ลดค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามีการลดค่าไฟมีการลดค่าน้ำมัน นะครับมีการพักชำระหนี้
ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นระยะสั้นระยะสั้นที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องของนโยบายเนี่ยเราเองเราก็มีการกระตุ้น การท่องเที่ยวซึ่งถือว่าเป็นภาคส่วนที่สำคัญในการ องค์ประกอบของเศรษฐกิจก็มีการยกเว้น วีซ่าของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ครับ
นะครับอินเดียคาซัคสถานและมีการต่อ ระยะเวลาที่สามารถอยู่ได้ของนักท่องเที่ยวรัสเซีย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศเขาเนี่ย มีอากาศหนาวมากแล้วก็มาอยู่30วันได้พอหรือเป็น90วัน
ครับ
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นต้นนะครับที่เราได้มีการทำมาเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจระยะกลางยาวเนี่ย เราพูดถึงครับเรื่องของการเดินทางไปสานสัมพันธ์กับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นผู้นำรัฐบาล หรือว่านักธุรกิจในประเทศต่างๆตั้งแต่ฮ่องกง นะครับบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์ นะครับลาวกัมพูชา นะครับแล้วก็ที่นิวยอร์กที่ซานฟรานที่ โตเกียวนะครับ
ครับ
นับไม่ถ้วนนะครับเยอะไปหมด
การเดินทางไปต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหประมาณสัก100 กว่าบริษัทเลยท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ที่ได้ไปพูดคุย
จำไม่ได้จริงเลยครับแต่ว่าทีมงานเขามีการ
ใช่
keep record อยู่แล้วก็มีการตามอยู่ว่าบริษัทไหนต้องทำอะไรถึงตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ความลำบากใจหรือว่ามันติดขัดตรงไหนอะไรยังไงเพื่อมากระตุ้นเรื่องการลงทุน
อืม
นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมก็ลงไปพื้นที่ที่ ภายในประเทศด้วยก็ไปหลายจังหวัดอยู่นะ
ค่ะ
ครับไปฟังปัญหาพื้นที่ด้วยนะครับไม่เป็นเรื่องยาเสพติดเรื่องแน่นอนครับอย่างเช่นเรื่องหนี้นอกระบบซึ่ง ก็เป็นนโยบายแห่งชาติของเรานะครับแล้วปัญหาเรื่อง
ค่ะ
PM 2.5 เองก็ไปมาที่เชียงใหม่แล้วก็จะตามไปอีกหลังปีใหม่
ค่ะ
นะครับมีการให้นโยบายออกไปแล้วก็มีการพูดคุยกับทางด้าน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืมค่ะ
ท่านนายกคาดการณ์สถานการณ์การลงทุนปีหน้าของประเทศไทยยังไงบ้างเพราะว่าท่านนายกเองก็เดินทางไปต่างประเทศชวนนักลงทุนเนี่ยนะฮะเดินทางเข้ามาต่างประเทศเยอะเหมือนกันในประเทศไทยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุนนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของ มาตรการสนับสนุนทางด้านภาษีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ clean energy ซึ่งเราก็มีมากกว่าประเทศอื่น
ครับ
นะครับเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ที่เหมาะสมกับพวกนักลงทุนหรือว่าคนที่มาทำงานจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสะดวกสบายทางด้านการสาธารณสุขหรือว่าโรงเรียน international หรือว่าค่าครองชีพที่เหมาะสมผมเชื่อว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่อง แรงดึงดูดใจอยู่แล้วนะครับเรื่อง infrastructure ของเราก็อยู่ ใน เกณฑ์ที่ดีมากนะครับเริ่มแต่ connectivity เรื่องของ airport เรื่องของ ท่าเรือน้ำลึกเรามีหมดนะครับตรงนี้ก็ชัดเจน นะครับเราก็แผนงานระยะยาวของเราที่เรามีแผนที่จะอัปเกรดเรื่องของ การคมนาคมระบบรางนะครับ เรื่องของท่าเรือน้ำลึกเฟส3นะครับแล้วก็ไปถึงโครงการระดับเมกะโปรเจกต์อย่างเช่น Land Bridge ซึ่งเราก็มีการพูดคุยกันมาตรงนี้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะท่านนายกคะในปี 2567 เนี่ยค่ะท่านนายกประเมินเรื่องของความท้าทายในการบริหารประเทศเอาไหมคะความท้าทายมีอะไรบ้างแล้วมีแผนที่จะผ่านไปยังไงบ้างคะ
ผมว่า เราไม่ได้อยู่ในเป็นประเทศเดียวที่อยู่ในโลกนะครับเราอยู่กันหลายๆประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความอ่อนบางเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามเองก็ตามที
ค่ะ
มีหลายคู่นะครับแล้วก็ความที่ ได้ไปอย่างที่ผมเรียนที่ไป เอเปกมาก็ได้รับ การ พบปะพูดคุยกับคณะผู้นำหลายประเทศก็ทราบว่าแต่ละประเทศก็ยังมีประเด็นกันอยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่งยักษ์ใหญ่ระหว่างจีนสหรัฐอเมริกานะครับตรงนี้เขาก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่แต่ว่า แน่นอนครับเรื่องของการพูดคุยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะฮะอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่งเลยแล้วกันก็คือความขัดแย้งระหว่างประเทศแล้วก็สภาพเศรษฐกิจของโลกซึ่งแน่นอนเขาเราเพิ่งส่งออกอยู่
ค่ะ
60% เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพยายามผลักดันเรื่องส่งออกแล้วเพิ่มขีดความแข่งขันของบริษัทไทยในสินค้าไทยออกไปในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงต้องมีมาตรการในการที่จะไปเจรจาการค้าเปิดตลาดเพิ่มมากขึ้นเรื่องของการทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ นะครับเรื่องของการเจรจาเรื่อง FTA สนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความท้าทายสูงนะครับเรื่องของ
ครับ
ภายในประเทศเองเรื่องของอากาศสะอาดซึ่งพรบอากาศสะอาดก็จะเอาเข้าครม.เร็วๆนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งตามมาด้วย ที่เราเอาเข้าไปแล้วที่แล้วก็คือเรื่องของสมรสเท่าเทียม
อืม
นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องภายในประเทศเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าอากาศสะอาดนี่เป็นเรื่องของสิทธิพื้นฐานที่ พี่น้องประชาชนชาวไทยควรได้รับ
ครับ อืม
ค่ะ
นะครับเรื่องของ ปัญหายาเสพติดก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องจัดการซึ่งก็วันที่
ค่ะ
26 ที่มีการแถลงข่าวใหญ่ถึงความคืบหน้าที่เราได้ทำไป
ค่ะ
นะครับเรื่องของหนี้ไม่ว่าทั้งในและนอกระบบ
ค่ะ
เหล่านี้ก็เป็นถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจโดยรวมเรื่องของการขยายตัวที่ยังต่ำอยู่เนี่ยไตรมาสที่3ก็1
ค่ะ
กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะซึ่งต่ำกว่าคู่แข่งเราเยอะมาก
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจใหญ่มากนะครับโดยรวมก็ทั้งการต่างประเทศและภายในประเทศก็มี
ค่ะค่ะ
เรื่องที่ต้องน่ากังวลเยอะนะครับ
อืมค่ะ ขอเจาะคำถามที่เรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบหน่อยค่ะเพราะเมื่อวานท่านนายกเพิ่งไปลงพื้นที่ที่จังหวัดน่านมาเห็นตัวเลขแล้วอะค่ะตัวเลขของคนลงทะเบียนภาพรวมเนี่ยนะคะค่อนข้างจะเยอะนะ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
แสนกว่าคนแต่ว่าตัวเลขของการไกล่เกลี่ยยังน้อยอยู่ท่านนายกกังวลเรื่องนี้ไหมคะแล้วมีแนวทางมอบให้กับเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างคะ
ไม่หรอกครับผมว่าเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกท่านก็ทำไปอย่างเต็มที่แล้วก็เราก็รู้กันอยู่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนมากนะใช้คำว่าส่วนมากแล้วกัน ลูกหนี้เองเนี่ยปัญหาก็ไม่ได้เกิดจากเขาปัญหาจะเกิดจากเศรษฐกิจโดยรวม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันแล้วก็ที่เราเปิดการลงทะเบียนมาวัน 1 ธันวาเนี่ยก็เพิ่งแค่ประมาณ3 อาทิตย์เนี่ย ก็ถือว่ามีคนเข้ามาเยอะนะครับแต่ว่าเราอย่าไปดูที่จำนวนคนที่เข้ามาเยอะเลยนะจำนวนคนที่ติดต่อได้หรือว่าพร้อมที่เข้าเจรจาเนี่ยมันยังไม่เยอะพอ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันยังต้องไปดูที่ขั้นตอนอีกเยอะว่าจะทำยังไงเพื่อให้เขาเดินสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยกันได้ไม่ใช่มาลงชื่อไว้เฉยเราก็ตามไม่เจอเราก็ต้องไปถามคิดดูว่าเอ๊ะเขามาไม่เจอเพราะข้อมูลไม่ครบหรือเพราะมีความเกรงกลัวผู้มีอิทธิพล
ค่ะ
อันนี้สำคัญ นะครับเพราะว่านี้ก็ไปเท่าที่พูดคุยมาอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราต้องพยายามที่จะผลักดันต่อไป ไม่ใช่ว่าตั้งศูนย์ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาไม่มาก็ช่วยไม่ได้มันไม่ใช่เราต้องลงไปดูรายละเอียดว่าทำไมเขาถึงไม่มาหรือว่าถ้าเกิดเขามาทำไมเขาถึงไม่มาให้ข้อมูลให้มันครบถ้วนเพื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยนะเพราะนี่เรามีทั้งฝ่ายปกครองฝ่าย
ค่ะ
ความมั่นคงแล้วก็ยังมีฝ่ายการเงินมาช่วยอีกแบงก์รัฐ 2-3 แบงก์ก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือหมด นะครับตรงนี้เนี่ยเราตระหนักดีว่า ถ้าเกิดพูดตรงๆอ่ะ ผมดูว่าปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของปัญหาอะไรต่างๆหลายๆอย่างในสังคมทำงานไม่มาไม่พอใช้หนี้ก็ไปพึ่งยาเสพติดไปเป็นอาชญากรบ้าง
ค่ะ
คิดดูดิครับเมื่อวานนี้ไปเจอมาเนี่ยซึ่ง เมื่อวานนี้ผมก็สัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะเงินต้น
ครับ
80,000 บาท ผ่อนวันละ 4,000 บาท
อือ
ค่ะ
วันละ 4,000 บาท
หือ ครับ
โอ้โหผมคิดว่าเป็นอะไรที่เป็น
หลายแสนเลย ค่ะ
ทบต้นมาแล้วเนี่ยทำผ่อนมาหลายปีแล้วผ่อนมาเป็นล้านแล้วอ่ะมันอันนี้เนี่ยข้อหนึ่งเลยเนี่ยต้องยกเลิกแล้ว
ค่ะ
เงินต้นแล้วต้องเลิกผ่อนแล้ว นะครับแล้วก็ ผู้ที่ชาร์จดอกเบี้ยแพงขนาดนี้ผิดกฎหมายนะ ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ ยุติธรรมด้วยเหมือนกันแต่ว่าทำไมเขายังยอมจ่ายอยู่ถึงดอกเบี้ยวันละ 4,000 บาทเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องน่าคิดว่า เป็นเรื่องของการข่มขู่เป็นเรื่องของการ
ค่ะ
ความปลอดภัยส่วนตัวหรือเปล่า
ครับ
นะครับซึ่งนี้ก็มีการพูดคุยกับทางด้าน ตำรวจแล้วก็ให้มีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็พูดคุยกับทางด้านกระทรวงการคลังด้วยท่านรัฐมนตรีช่วย จุลพันธ์ก็ไปด้วยเมื่อวานนี้ท่านก็บอกเอ้ยก็มาก็ใช้คำว่ารีไฟแนนซ์ออกไปแล้วกัน
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ต้องรีไฟแนนซ์นะเพราะมันจ่ายไปทบต้นไปหลายหนแล้วมันต้องเลิกหนี้ออกไป นะครับอันนี้ก็เป็นหนี้นอกระบบประเภทหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือว่าที่ ยืมมันเองแล้วเจ้าหนี้เองไม่ได้เป็นมืออาชีพแต่ ก็มีอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะแพงแต่ไม่ได้แพงขนาดนั้นเราก็ลองมาพูดคุยที่ว่าสามารถเอาหน่วยงานรัฐเข้าไป ให้เงินยืมคืนได้ไหมเอาเงินคืนกับ เจ้าหนี้ที่เป็นญาติพี่น้องกันได้ไหม นะครับจะได้เข้าสู่กระบวนการแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็เป็นเรื่องดีว่าการเป็นหนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปแต่ถ้าเป็นหนี้ที่เราบริหารจัดการได้แล้วก็สร้างเครดิตเป็นการส่วนตัวในวันหลังเองเนี่ยถ้าเรามีการใช้หนี้ที่คืนที่เหมาะสมทำให้เราเป็นบุคคลที่มี ประวัติดีในการที่จะกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็ใช้หมดเนี่ยแสดงว่าวันหลังถ้าเกิดเราอยากจะไปตั้งตัวไปกู้หนี้ ก้อนที่มันใหญ่ขึ้นแล้วไปทำธุรกิจใหญ่ขึ้นผมเชื่อว่าสถาบันการเงินของรัฐก็อยากให้ความสนับสนุนตรงด้านนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมาก
ค่ะ
เห็นเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไปที่จังหวัดน่านประกาศเลยชัดเจนเลยบอกว่าโอ้โหจะต้องดูแลลูกหนี้แบบไม่ให้มีรอยอะไรขีดข่วนเลยใช่ไหมครับท่านนายกรัฐมนตรีฮะแบบนี้จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกหนี้ด้วยไหมครับที่จะเข้ามา
รอยเล็บข่วนอะไร
ก็หวังว่านะครับเพราะว่ามันยอมรับไม่ได้หรอกครับบ้านเมืองมีขื่อมีแปนะครับดอกเบี้ยที่คุณชาร์จก็ผิดกฎหมายแล้วคุณจะมาข่มขู่เขาอีกถ้าเป็นจริงนะ
ลงทะเบียน
ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่งตรงนี้ นะครับผมก็จะมีการ ประชุม คณะกรรมการตำรวจแห่งชาติเนี่ยวันที่ 28 นี้ก็จะกำชับเรื่องนี้ไปด้วยก็จะฝากถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไปด้วยว่าเรื่องนี้ต้องให้ความสำคัญอย่างยิ่ง นะครับ
ค่ะ ท่านนายกคะขอถามถึงเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกันหน่อยตอนนี้ประชาชน
ตอนนี้
ครับ
ก็ยังคงรอคอยและทราบว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของกฤษฎีกายังคงเป็นไทม์ไลน์เดิมไหมคะที่ประชาชนจะได้รับเงิน
ครับผม
น่าจะครับน่าจะประมาณเดือนพฤษภาคมครับเมื่อวานอาทิตย์ที่แล้วก็เจอกับท่านกฤษฎีกาท่านก็บอกว่า
หมื่นนะคะ
หลังปีใหม่ที่แรกก็น่าจะมี ruling ออกมาได้นะครับมีคำตัดสินออกมาได้มีคำชี้แจงออกมาได้
อืมค่ะยังคงเป็นไทม์ไลน์เดิมพฤษภาคม
ไม่ได้นิ่งนอนใจครับแล้วก็ยังทำต่อครับครับไม่นิ่งนอนใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาถามในส่วนของประเด็นอีกหนึ่งประเด็นแล้วกันฮะท่านนายกรัฐมนตรีฮะก่อนหน้านี้เองก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่าในส่วนของการเมืองในปีหน้าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าและพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่ในสมการของรัฐบาลด้วยตรงนี้นี่มีความชัดเจนยังไงบ้างฮะท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ เราไม่มีสองคำถามในขณะเดียวกันนะเป็นคำถามที่ค่อนข้างอ่อนบางนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำงานกันมาพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ทุกคนก็ทำงานกันมาอย่างเต็มที่นะครับเรามีภารกิจใหญ่ที่เรา ต้องยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าทุกคนทำงานเต็มที่
ค่ะ
เรื่องจะปรับครม.ไม่ปรับครม.ตรงนี้ต้องดูก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสม
อืม
นะครับเพราะว่าไม่อยากให้ทั้ง คนคณะ ท่านรัฐมนตรีทุกท่านมีความไม่สบายใจตอนนี้ทุกอย่างก็เป็นไว้ได้ดีมีอะไรแล้วก็จูนกันไปนะครับส่วนเรื่องพรรคใหม่ที่จะเข้ามาปัจจุบันเรามี314เสียงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็อาจจะตอนที่โหวตนายกรัฐมนตรีก็เข้ามาช่วยเป็นหนึ่งในกำลังในการโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับก็อาจจะมีเรื่องที่เราพูดคุยกันได้บ้างก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่วันนี้มี314เสียงแล้วนะครับ
ค่ะอืมก็คือ 314 เสียงก็ถือว่ามีเสถียรภาพนะคะ
มีความเป็นเอกภาพเลย เยอะนะฮะ
มีเสถียรภาพนะครับแล้วก็เราเองเนี่ยทุกพรรคร่วมรัฐบาลแล้วคุยกันได้ดีกันแน่นอนครับมีแต่บางเรื่องเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของนโยบายเรื่องอะไรเราต้องพูดคุยกันตลอด
อ่าค่ะ
นะครับเราเจอครม.ทุกๆอาทิตย์อยู่แล้วทุกวันอังคารมีการกินข้าวร่วมกันมีการพบปะพูดคุยกันวงเล็กอยู่แล้วนะครับรัฐมนตรีหลายท่านเองรู้จักกันดีอยู่แล้ว นะครับไม่มีปัญหาอะไรตรงนี้นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะท่านนายกตัวเลขมีเสถียรภาพแต่พอเราไปดูเรื่องของการทำงานในครม.เองหลากหลายนโยบายที่รัฐบาลกำลังผลักดันอย่างเช่นเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำใช่ไหมคะที่นายกแสดงความเป็นกังวลไปบางจังหวัดขึ้นน้อยไปไหมซื้อไข่ยังไม่ได้เลยแต่พอฝากเรื่องนี้กับพรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นเจ้ากระทรวงดูเหมือนว่าจะมีความเห็นไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามแบบนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการผลักดันนโยบายของรัฐบาลไหมคะ
อ่าฮะ ครับ
ผมขอเรียนอย่างนี้ครับ2 BLK ก็มี2คำถามนี้แล้วมีปัญหาการไม่มีปัญหาในการทำงานพรรคร่วมครับทีนี้นี่เราต้องมาดูถ้าเกิดพูดถึงกระทรวงแรงงานเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ได้เห็นใจทางท่านรัฐมนตรีเองท่านเองท่านก็ไม่ได้มีอำนาจที่ไปแทรกแซงในไตรภาคีได้
ค่ะ
นะครับแต่ว่าท่านเองท่านเห็นด้วยกับผมว่าจริงๆแล้วมันขึ้นน้อยไป นะครับแล้วเราจริงเราไม่ได้ขึ้นทุกมันไม่ได้
อ่า
คิดกันปีละหนนะครับมันมีการจะพูดคุยกันในทุกเดือนถ้าเกิดมีเหตุผลมีข้อมูลหรือมีวิธีการคำนวณใหม่เราก็มานั่งพูดคุยกันแน่นอนครับผมไม่มีความสุขผมไม่เห็นด้วยกับการที่ขึ้นมาขนาดนี้ท่านรัฐมนตรีเองผมเชื่อว่าท่านเองก็ไม่เห็นด้วยนะครับท่านก็พยายามจะหาทางที่จะพยายามดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลงไปในรายละเอียดของไม่ใช่แค่จังหวัดลงไปในอำเภอบางอำเภอที่มีความต้องการแรงงานสูงนะครับ
ค่ะ
skill set ต่างๆนะครับอาชีพเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมเชื่อว่าภายใน60 วันนี้ก็น่าจะมีการพิจารณากันใหม่ได้
ค่ะ
นะครับไม่ได้มีปัญหาครับแต่ว่าแน่นอนครับอยู่ด้วยกันก็มีเห็นตรงเห็นต่างบ้างแต่เราก็พูดคุยกันด้วยดีนะครับเอา ความต้องการของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งอยู่แล้วรัฐบาลนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับในประเด็นต่างๆเองตอนนี้เหมือนกับว่าฝ่ายค้านเนี่ยกำลังรวบรวมซุ่มซ้อมเลยนะครับอาจจะส่งผลต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจในการประชุมรัฐสภาครั้งหน้าด้วยตรงนี้มีข้อกังวลไหมฮะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านในประเด็นต่างๆ
เอาผมว่าฝ่ายตรวจสอบก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องมีการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเป็นธรรมดา นะครับตรงนี้เราก็หน้าที่เราก็ทำงานแล้วถ้าเกิดมีการสอบถามมานะครับหรือว่ามีการ เกิดถึงขั้นอภิปรายไว้วางใจเราก็ต้องเป็นหน้าที่เราที่ต้องตอบครับนะครับ
ไม่หนักใจใช่ไหมคะท่านนายก
ก็ ไม่ครับเพราะว่าเราก็ทำงานกันไปนะครับแต่เราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีทุกท่านรวมทั้งตัวผมเองก็ตอบได้ถึงเรื่องทุกเรื่องที่เราทำกันมานะครับ
ค่ะ
ประเด็นของคุณทักษิณเองก็ถูกพูดถึงมาตลอดเหมือนกันครับท่านนายกรัฐมนตรีครับวันนั้นวันศุกร์
อ่า ค่ะ
ครับ
เห็นเหมือนท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเองก็เดินทางไปที่ทำเนียบรัฐบาลได้มีการคุยกันเรื่องของคุณทักษิณด้วยไหมครับวันนั้นฮะท่านนายก
อ๋อวันนั้นวันคุณทวีเข้ามาทางอธิบดีกรมดีเอสไอเข้ามาแล้วก็มีท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเข้ามามีหลายท่านเข้ามาครับเรามีการ follow up กันในหลายๆเรื่องหลายๆคดีที่เราติดตามกันอยู่เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความกังวลแล้วก็เพ่งเล็งอยู่ นะเพราะฉะนั้นมันก็มีการติดตามเป็นธรรมดานะครับ
ค่ะ
เรื่องคุณทักษิณก็อย่างที่ผมแจ้งไปแล้วเมื่อเช้านี้นะครับไม่ใช่เมื่อเช้าสิเมื่อวานเช้า
ค่ะ
ว่าเป็นหน้าที่ของทางด้าน สำนักงานตรวจ ทางด้านกรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าเขาไม่ได้ออกกฎ อะไรมาเพื่อดูแลคนคนเดียว นะครับเราถ้าเกิดจะมีกฎอะไรออกมามันก็ต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นหลัก แล้วก็ผมเชื่อว่าทั้งสอง หน่วยงานก็ยึดเอาผลประโยชน์ เอาเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้งอยู่แล้วเราให้ความยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านนายกคะตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความพยายามโยงเอาประเด็นเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยมาเป็นประเด็นเรื่องของการเมือง
ครับ
ท่านนายกมองว่าประเด็นคุณทักษิณจะเป็นการกดดันบรรยากาศทางการเมืองในปีหน้าไหมคะ
ผมว่าก็มันก็ ทุกเรื่องก็เป็นประเด็นการเมืองหมดนะครับถ้าเกิดจะโยงกันจริงๆนะครับแต่ว่าเรา
ค่ะ
ก็ยึดมั่นในกฎที่จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็น ไม่ได้ทำมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นไปตามกฎแล้ว แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์นะครับตรงนี้ไม่ เป็นผู้ที่ถูกกล่าวโทษ หรือว่าผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเองนะฮะท่านเองท่านก็เป็นนายกรัฐมนตรีมา สองสมัยใช่ไหมฮะ
ครับ
นานแล้วก็เป็นบุคคลที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมานะครับอายุท่านก็มากนะครับท่านก็ได้รับการดูแล ผมเชื่อว่าตามกฎกติกาที่เราเซตกันไว้ นะครับส่วนเรื่องจะมาเป็นประเด็นการเมืองมากน้อยขนาดไหนอย่างไรผมคงไม่ไป ทำนายตรงนั้นหรอกนะครับ
ค่ะ
มีปัญหาก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับมีอะไรที่มันไม่กระจ่างก็ต้องชี้แจงกันไป นะครับแต่เรายึดมั่นโดยในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ
นะฮะหลายฝ่ายเองประเมินการทำงานของท่านรวมไปถึงรัฐบาลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีเลยฮะตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนการทำงานของตัวท่านเองด้วยไหมครับว่าโอ้โหทำงานอย่างหนักในช่วง3 เดือนกว่าที่ผ่านมาฮะท่านนายกครับ
โอ้ยมันก็เป็นมันถ้าเกิดบอกเราทำงานหนักพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันเยอะครับถ้าเกิดลงไปพื้นที่แล้วเห็นแววตาเห็น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมว่ารัฐมนตรีทุกท่านเองเนี่ยท่านก็เต็มที่ไม่ใช่ผมทำงานคนเดียวหรอกครับรัฐมนตรีข้าราชการนะครับที่ปรึกษาเอ่ยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกคนเห็นปัญหาหมดหรอกครับไม่ใช่ปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวปัญหาสังคมปัญหาสิทธิเสรีภาพนะครับเราก็ค่อยๆแก้กันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สมรสเท่าเทียมนะครับการ มีหลายเรื่องมากครับปัญหายาเสพติดปัญหาอะไรที่มัน สะสมกันมานะครับเป็นหน้าที่ของ นักการเมืองอยู่แล้วที่เราอาสาเข้ามานะครับ จากการมีการเลือกตั้งเข้ามาเราทราบอยู่แล้วว่าเข้ามาตรงนี้มันก็ต้องทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยครับ
ค่ะ
นะครับ
ขอท่านนายกคำถามสุดท้ายนะคะอยากให้ท่านนายกฝากอะไรถึงคนไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้หน่อยค่ะ
ครับก็ถ้าเกิด ในช่วงปีใหม่เลยก็ขอให้ ใช้เวลาที่จะมีเบรกเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเอาไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวนะครับระมัดระวังเรื่องการเดินทาง นะครับทำอะไรให้มันอยู่ในสายกลางอย่า ดื่มอะไรเยอะเกินไปนะครับแล้วถ้าเกิดเมาก็คือถ้าเกิดดื่มคือขออย่าขับเลย นะครับ enjoy กลับไปเยี่ยม ญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับปลอดภัย แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
นิดนึงได้ไหม
ส่วนทางฝ่ายรัฐบาลพยายามทำงานอย่างเต็มที่
ขออีกนิดนึงใช่ไหม
นะครับ
อีกนิดนึงได้ไหมครับท่านนายกครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับ
เมื่อวานท่านนายกดูบอลไหมครับ <laughs> เมื่อวานฮะคู่ใหญ่เลยฮะ
ไม่ได้ดูครับแต่ว่าผมเองผมคงอาจจะต้องเลิกทายแล้วล่ะที่บอก 4-5-0 แล้วก็ชนะ 4-3 คงไม่เป็นความจริงอ่ะ
เห็นบอก2 หนแล้ว
นะครับมันก็แต่ว่า
แต่ว่าเล่นดีนะฮะ
ก็ไม่ได้ดูเลยครับเพราะว่าผมเองผมนี่หลับตั้งแต่ 5 ทุ่มแล้วครับเมื่อวานนี้เหนื่อยไม่ไหว
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเล่นหน่อยก็ไม่แน่ใจไหวหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวลองดูครับ
ได้ครับท่านนายกครับ
ครับผมครับ
เอาละค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกนะคะที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการเนชั่นทันข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์นะคะโอกาสหน้ามีโอกาสขอโฟนอินท่านนายกอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับขอบคุณ ครับยินดีครับ ครับขอบคุณครับครับ ยินดีครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านนายก
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ